สวัสดีค่ะ ดิฉันก้อยสุทธินี และคุณกำลังฟัง TIPMSE Talk Podcast สองพันยี่สิบเอ็ด Talk เรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัท ดัชมิล จำกัด สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ TIPMSE Talk สองพันยี่สิบเอ็ด มาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วให้เป็นวัตถุดิบกันค่ะ อยู่กับเราทีมงานสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือ TIPMSE ดำเนินรายการโดยก้อยสุทธินีสิริมนูนค่ะ เราจะนำเรื่องราวสาระน่ารู้ ข่าวสาร แง่คิด มุมมองที่เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์กับสิ่งแวดล้อม มานำเสนอในแบบที่เข้าใจง่ายๆค่ะ การใช้ชีวิตแบบคนรุ่นใหม่ นอกจากการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมรวมทั้งระบบ ไอ ที เข้ามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อสร้างความสะดวกสบาย และทำให้ทุกอย่างง่ายมากขึ้น จนเกิดเป็นไลฟ์สไตล์ใหม่ที่ดูทันสมัยและสะดวกรวดเร็ว สอดรับกับทิศทางการพัฒนาในทุกวันนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่เข้ามาทำให้ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่เปลี่ยนไป ก็คือกระแสของความอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทั้งด้วยทั้งด้านปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ดูเหมือนจะทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อีกทั้งผลกระทบบางอย่างก็ดูจะเข้าใกล้และสัมผัสได้อย่างเช่นฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่รุนแรงในช่วงก่อนการระบาดโควิด ซึ่งทำให้ในหลายพื้นที่นะคะ มีการสวมใส่แมสเพื่อป้องกันฝุ่นละอองรวมถึงวิกฤตการโลกร้อน เอลนีโญ ลานิญญา ซึ่งล้วนแต่ส่งผลให้เกิดวิกฤตทางธรรมชาติที่รุนแรงมากขึ้น ทั้งพายุฝน น้ำท่วม อากาศร้อน น้ำแข็งขั้วโลกละลาย โดยทั้งหมดนี้นะคะ ดูเหมือนว่าจะทำให้หลายคนเริ่มกังวล บาง บางประเทศนะคะ ความกังวลเนี่ยก่อให้เกิดมาตรการทางกฎหมายที่บังคับ ผู้ก่อมลพิษทั้งประชาชน โรงงานอุตสาหกรรม หรือผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบ บางประเทศนะคะ พัฒนาเทคโนโลยีและสร้างนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหา บางประเทศก็ใช้วิธีผลักภาระให้ประเทศอื่น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ มีความพยายามของหลายประเทศที่จะร่วมกลุ่มช่วยสนับสนุนจนเกิดเป็นความร่วมมือภายใต้อนุสัญญาความร่วมมือ ซึ่งปัจจุบันนะคะ มีอนุสัญญาด้านสิ่งแวดล้อมมากมายอย่างเช่น กรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เป็นอนุสัญญาวางกรอบการทำงานที่จำเป็นต้องมีวิธีการทางกฎหมายในการสนับสนุนเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย และเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่พบว่าบริเวณขั้วโลกใต้ในฤดูใบไม้ผลิเนี่ยได้เกิดรูรั่วของบรรยากาศชั้นโอโซนขึ้น โดยมีสาเหตุจากสารสังเคราะห์จำพวกคลอคลอโรฟลูออโรคาร์บอนนะคะ หรือว่า ซี เอฟ ซี องค์การสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติเนี่ยได้ผลักดันให้มีการลงนามในอนุสัญญาเวียนนาว่าด้วยการพิทักษ์ชั้นโอโซน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ต่อมาในเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยมีการประชุมเพื่อทำสนธิสัญญาว่าด้วยการลดการปลดปล่อยแก๊สที่มีผลในการทำลายชั้นโอโซนที่เมืองมอนทรีออลประเทศแคนาดา สนธิสัญญาได้เรียกว่าพิธีสารมอนทรีออลซึ่งกำหนดควบคุม ผลิตการใช้การกำจัดการลดหรือเลิกใช้สารเคมีที่ก่อให้เกิดแก๊สทำลายชั้นโอโซนจำพวก ซี เอฟ ซี และ เอช ซี เอฟ ซี ซึ่งประเทศไทยนะคะได้เข้าร่วมเป็นภาคีสมาชิกตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง พิธีสารมอนทรีออลนะคะถือเป็นข้อตกลงที่ได้รับความร่วมมือจากนานาชาติเป็นอย่างดีและถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงสังเกตได้ถึงการลดลงหรือว่าหรือหรือไม่เพิ่มขึ้นของแก๊สทำลายโอโซนเนี่ยชั้นบรรยากาศและฟื้นตัวของระดับโอโซนในชั้นบรรยากาศความสำเร็จของพิธีสารพิธีสารมอนทรีออลเนี่ยถือเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันให้เกิดพิธีสารเกียวโตในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ประชุมใหญ่ของสหประชาชาตินะคะว่าด้วยสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาเนี่ยได้มีการประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของมนุษย์และการรักษาระดับความเข้มข้นของก๊าซเรือนกระจกให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยที่เมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นที่มาของอนุสัญญาพิธีสารเกียวโตโดยมีประเทศสมาชิกร่วมลงนามทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบหกประเทศแบ่งเป็นสองกลุ่มค่ะก็คือกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมหรือประเทศพัฒนาแล้ว สี่สิบเอ็ด ประเทศและกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาอีก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประเทศรวมประเทศไทยด้วยนะคะพิธีสารเกียวโตเนี่ยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ คริสต์ศักราช สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้า ค่ะขออภัยค่ะ หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมและประเทศพัฒนาแล้ว สี่สิบเอ็ด ประเทศจะต้องลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงให้อยู่ในระดับต่ำกว่าปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือว่าหรือว่าพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยเฉลี่ยแล้วนะคะร้อยละห้าเป็นอย่างน้อยให้ได้ภายในปี สองพันสิบสอง และต้องลดก๊าซเรือนกระจกให้ได้ถึงร้อยละเจ็ดสิบห้า ภายในปี สองพันห้าสิบ สาระสำคัญของพิธีสารโตเกียวอยู่ในเรื่องของเป้าหมายการปล่อยแก๊สเรือนกระจกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนหรือว่าอื่นๆของประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลกโดยแต่ละประเทศจะต้องส่งข้อมูลการปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจกของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ให้ทางสหประชาชาติเพื่อใช้ในการอ้างอิงเปรียบเทียบการลดลงของตัวเองซึ่งเหล่านี้นะคะเป็นเพียงอนุสัญญาความร่วมมือระหว่างประเทศในด้านสิ่งแวดล้อมเพียงบางส่วนยังมีแนวทางความร่วมมือในอีกหลายๆช่องทางซึ่งมีเป้าหมายคือทุกประเทศเนี่ยให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมทั้งในเชิงปกป้องรักษาและบูรณะฟื้นฟูให้ยั่งยืนร่วมกันเพื่อสิ่งแวดล้อมไม่ใช่เรื่องของประเทศใดประเทศหนึ่งนะคะแต่เป็นเรื่องที่ทุกประเทศเนี่ยต้องช่วยกันเพราะผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่สามารถจำกัดให้เกิดเพียงในประเทศได้สิ่งแวดล้อมทุกประเทศนะคะมีความเชื่อมโยงและเชื่อมต่อกันมลพิษจากที่หนึ่งสามารถไหลหรือเทส่งต่อไปกระทบในประเทศข้างเคียงได้ดังที่เห็นได้จากขยะในในทะเลที่ไหลมารวมจนเป็นแพขยะขนาดใหญ่นั่นเองค่ะดังนั้นนะคะคนรุ่นใหม่เราจึงควรปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เพื่อมาส่วนเพื่อมามีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมโดยไลฟ์สไตล์ที่จะเปลี่ยนนั้นจะมีวิธีการหรือแนวทางอย่างไรเราจะมาฟังกันต่อในตอนหน้านะคะ วันนี้ก้อยและ TIPMSE Talk ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ถ้าคุณผู้ฟังมีคำถามอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์หรือสิ่งแวดล้อมกับเรา สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook ของ TIPMSE นะคะ ที ไอ พี เอ็ม เอส อี ที ไอ พี เอ็ม เอส อี แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ามา talk เรื่องราวเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ